กกดซักพี่น้องอยู่เนาะมันหลดมันคาบใส่ลายส่วพดโอ้โรบะโตขึ้นไปแล้วเมื่อกี้นี่ยู่ข้างหน้าเนาะจับกล่องประทันเลยเมื่อกี้นี่อุปสรรคกันทำนาเนาพี่น้องเนาะคนทวนคนทเนทางเขาทางไปไห้ไปน้ม,มันก็นจะกสิลําบากหน,น่อยหนึ่งตอนนี้ทีมงานพผ่นกําลังยู่ขึ้นจะขึ้นบวขึ้นยังบ่หูเนาะพี่น้องมีรุ่นตอนนี้เกิดปัญหาหลดคาพี่น้อง,องบะโตคาแล้วบะโตคาแล้วเนาะ นาดว่าวหลดออกไม่ของบาโตทางมันสถานที่มันแข็เจอกับอุปสรรคคีดินทรายขามน้ำขมคลองไปเลยมันเห็นห้กอุปสรรคมาเบิงหลดประต้ที่ขึ้นได้บ่พี่น้องมาเบิ้งน้องทีมงานกำลังยู่สู้ๆทีมงานสู้โอ้โหพี่น้องโอ้โถสู้สู้สู้คืนคืนอีลายนะคืนึ้นช่วยกันพี่น้องช่วยกันช่วยซอยเย้ ปิดแล้วพี่น้องจะขึ้นบ่หรือบ่ขึ้นยังอ,อยงอีกนะโอ้ควานตรวจเลยอ 2, โอ้โน้นตัวนั้นมันชูงโพดขึ้นไส้แล้วขึ้นแล้วอ้ามันขึ้นแล้วยังอีกขั้นที่สองแล้วพี่น้องมีสามคันจะไปเดินทางไปนำกันนี่มาเบิ่งอีกขั้นที่สองพี่น้องทีมงานของบัโตกกำลังเดินทางลงมาเนาะว่าจะลงง่ายบ่หรือวันใดๆพี่น้องมาเบิ่งทีมงานของบัโตมีสามคันอ่าขั้นละซองหอบแล้วพี่น้องเรามาเบิ่งหอบที่หนึ่งผมกำลังพางกันเดินทางไป คันหนึ่งสเ้เจ็สองเส้แปดสองมันจะขึ้นโนนไหนบอกพี่น้องมาเบิง่งเมื่อกี้นี่สัตว์บูดๆลงเนาะรอบแรกบปรโต้เป็นรองของใหม่เ <c> พ <ười> ื่อกระโวจากท่านพี่น้องมันตอนนี้แหละกะมาเบิง่งคันนี้มันจะผ่านบอกพี่น้องแต่ทั้งสบ้านทีมงานบปรโต้นี่ก็โอ้มีน้ำจิ้นน้ำใจต่อกันต่นตางพี่นอ้องอ๋อสอยกันมานอยู่เนาะอสู้ทีมงานสูส้ๆเ,เ,เลยทีมงานอยู่ทางเชิง,งน่ะก็มีอีกทางนี้ก็มีอีกเนาะพี่น้องเนาะกำลังจะอยู่โหลดนี่แหละพี่น้อง หนึ่งสองสามไปแล้วพี่น้องชีวิตกันที่คนมีไห้มีนาอยู่แค่หัวแค่ห้องนะพี่น้องเนาะต้องผ่านอุปสรรคอีกมากมายอีกหลายเพื่อนว่าอ๋อไปแล้วพี่น้องคันนี้จะขึ้นง่ายบ่อนรองเบิ่งพี่น้งอง,งพิสูจน์รองเบิ่งเพื่อนว่าให้ขึ้นหุดไปเลยอาสู้ทีมงานสูชูเย็บเป็นเย็บพี่น้องเย็บ มาฮอดนะข่าอีกแล้วพี่น้องเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นอีกแล้วมันมาฮอดมีมันหลุดค่าตลอดยุบอกข้นบาบนี้มันรุ่นเบิงขั้นที่สาม้วพี่น้องเพ่นจะขึ้นกันบอกทางผูวเป็นเมียแก่วั่นแกน้อไม้เฉยน้พี่น้องพักกันทานนมองน้อไม้เฉยอ่าถ่าถาถาเบิงพี่น้องถ่าเพิ่นว่าเก็บน้อไม้บงถ่าผัวผัวสุกหลุดเมียนั่งจุยเซยเลย หาหน่อใหม่มาแกงให้กินทันทีเขาจีเห็ดเรียกไม่เมื่อยต้มเป็ดต้มไก่เนาะพี่น้องเนาะว่าสั่นว่าแกงหน่้อไหม้ได้พออีนางเพือ่อนวะมาพี่น้องทั้งทีมนั่นกะจังเพื่อนก็ยังยังหาวิธีเอาข้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะส่วนนางเมียก็หาหน่อใหม่มาแกงสุพวก,กินทันที่พวเฮ็ดหน้าได้เขาหดลอยสองลอยสอบเด้วปะสั่นน่ะ <c oughs> คือว่าอะไรอาหารแซแบของทางบ้านเฮาก,ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะพี่น้องมาเบิ่งคันที่สามพี่น้องตีขืนบอกมุ่งหน้ามุ่งตาม,มาแล้วเนาะพี่น้องคันที่สาม เป็นขั้นที่สามของทีมงานของบาโตอันนี้กับเขา่าโอ้เข่าสิต๊กได้นะมุ่งหนา้ามุ่งตามาแล้วพี่น้องสิบแปสิบหัวเข่าสิตกส๊ตก,ตกได้นะบัคขั้นนี้จะขืนบอเพราอจะามานยากโต๊กแล้วมันบโตก๊กบอกโต๊กสับคอผู้เจ้าออได้เด้อมาลุนเบิงขั้นนี้พี่น้องมันจะขืนบอนยังว่าขืนเนะาะทั้งนี้ก็ต้องสะลอก,ก่อนแฮงรถไทยสิซําได้พี่น้องเป็นว่าลองเบิงเนาะพี่น้องเนาะชีวิตกันเป็นชาวหายชาวหน้าแค่เขา เมือเงินมาาือ่อซานอ้ลำบากหลายเด้อพี่น้องเลยผู้หน้าอยู่ํำหัวํำหองคือพีคือน้องเ็นเนี่ละ่ะบรรลุนว่าทีมงานบัตโตะจะสามารถเอาขึ้นและตะเมื่อหอดเพื่อนได้แบบสบายบ่รพี่น้องมารลุนบระนมินการกันีน่แมนขั้นที่สามนาะพี่น้องขั้นที่สามของทีมงานบัตโตเป็นว่ามื้อนี้เนี่ยเมนบัธรรมดาลและพี่น้องอยู่อ่าเป็นหกคันหลดนนาพี่น้องน้อง่าคันหนึ่งสามเฉียวเข่าสิโต๊ต๊กว่าแล้วพี่น้องเข่าต๊แล้วพี่น 13, ้องออ้โ เบียกกันบอ่อเนาะฮาว่าแล้วมันต้องตกใครจะบาถือคนเมื่อกี้นี่ก็อุปสรรคอีกแล้วพี่น้องตกหนักยังเจอปัญหาเนาะพี่น้องยังเจอปัญหา,าว่าจะขึ้นบอ่อพี่น้องมารอเหมือง,งคันนี้พี่น้องสู้อีไลน์นะสู้ทุกคนสู้สู้สู้ส แล้วพี่น้องคันนี้คาแล้วอ้าวพอได้อีลังเพคนวะมาพี่น้องมาลุ้นนำกันเป็นร่างกาให้สมควนมันจะขึ้นบอกมาโชสู้อีละสู้บึนเบิ้นบิ้นอือฮึน้องอย่าดับอย่าดับอย่าดับมาพี่น้องสู้สู้รลังใจกายสวยสง่าน้องพี่น้องเนาะโอ้ยโอ้ย บาได้พี่น้องเอากัยังอยู่มาได้เลยเนี่ยพี่น้องมาช่วยทีมงานบปรโตูเพื่อนเราพี่น้องเราเป็นกำลังใจบปรโตูตอนนี้การทํางานถือว่าบทธรรมดาพี่น้องมีการขามหน้าขามคลองหลังจากเขาก็เหี่ยสอบหนึ่งเลยเพื่อนวะไปมาเจออุปสรรคตัวนั้นเราพี่น้องเราจะเพิ่นขึ้นโน่นเลยครับก็จะอ่านำไปเบิ่งอีกเท่าหนึ่งนะพี่น้องเนาะสู่สู่ทีมงานคำนดไลนลงมาเนี่ยก็เจออุปสรรคอีกได้พี่น้องโอ้ยันเข่าตกเสหัวเลยสู่ทีมงานชุก ทางขึ้นไปกับสัมผูกับปูเนาะอื้ยเธอเบื่อนี่ละเบื่อนี่นางโอ้คันนี้เก่งายพี่น้องขึ้นไปผ่านชลุยไปแล้วเนาะถือว่าผ่านพ้นไปได้ดีนำไปเบิ่งพี่น้องนำไปเบิ่งอยากทีมงานเอาขึ้นมาไปได้เบาโต้เมื่อยบ่เมื่อยเติมไปขึ้นได้แต่ละคันเนาะรุ่นบริการง่ายเนาะว่าเชได้เกะเชได้ล่ะยังอีกชันแรกขึ้นได้ยังอีกช่องเถียวนี่ถือว่ายังเบาโตนี่ยังสูงอยู่บ่ใจนี่ ยังสู่อยู่เนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพราะว่ายังอีกสองเถียวเนะาะประตูเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ลอยสามสิบก็สอบตองต้องใส่ะระดับหกคันค่ะเป็นแมนช่อ,องเถียวเนาะชองเถียวกันหลาหกคันเพราะว่าคันละชองเถียวเด้พี่น้องทีมงานประตูเมื่อนี้ก็ได้ข่าวร้ายซึ่งใจแต่มั่งประชื้นตอนนี้แหละพี่น้องอีกข่าวอีกสอบหนึ่งที่โต๊ะก็ต้องใส่แหง้งเร่งบืนขึ้นมาสะเร่งประตูนี่ก็ถือว่าแหง้งหลายเนาะพี่น้องเนาะข่าวสอบนี่ตกน้าโป๊ะปีะเลยพี่น้อง ให้แต่ว่าทีมงานมาหลายคนเพราะว่าปูมันเนี่ยกับพี่น้องคือเห็นนี่แหละปูมันน่อยเนาะเป็นเมื่ออสมภาก็จะเดินทางไปนำทีมงานผลน้องพี่น้องย่านว่าเขาน้าต๊ย่านว่าชุ่มพลบงฮู้บริกรินเสียงมันเราก็นำทางตอนนี้มีรหลดยามนำสองขั้นรหลดนาะพี่น้องกำลังจะเดินทางไปแหละพี่น้องทีมงานผลพี่น้องไปนำการพี่น้อง ไปดีใหม่พี่น้องทีมงานบาโตไปแล้วพี่น้องโอ้ยเขาใจซอยกันบริกองง่ายพี่น้องทีมงานบาโตผ่านด้วยดีนะพี่น้องเนาะนะคลิปนี้เขาก็จะจบเพียงแต่เท่านี้นะพี่น้องบัตรโต๊ะทุกคนขอคำมุขคำใจที่เขามาทางไในทางส่องผู้ส่งหลอกกินพี่น้องเขาก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งทีมงานของบาโต๊ะเป็นกำลังพากันเดินทางนะพี่น้องอันนี้ทีมงานของบาโต๊ะเห็นหายเสนาในละพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วหลังจากละดูเก็บเกี่ยวแล้วระกาแก่เขาแก่หน้าเมื่อเฮือนเมื่อซาดเมื่อนีก่กะเอาก็าจะจบคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาทั้งไลยทั้งสองปรขอบกินเด้อขอขอบคุณใจหลายๆพี่ทุกๆทุกคนทีมงานบัตโต้ซนเบิร์กพี่น้องไปแล้วไปแล้วพี่น้องเดินทางบริการง่ายขับน้ำขับคลองมา